เส้นทางสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของไทย ตอนที่ สี่ ประตูสู่ AEC ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขอต้อนรับสู่อาเซียนในอนาคต เสรีดูสิ พออาเซียนร่วมใจเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก็จะทำให้บ้านเมืองเจริญเติบโต และผู้คนดูมีความสุขอย่างชัดเจน
สินค้าจากประเทศหนึ่งสามารถเดินทางมายังประเทศหนึ่งได้โดยไม่มีอุปสรรค พวกเขาสามารถเดินทางข้ามเขตแดนได้อย่างสะดวก
ใช่แล้ว มีการร่วมมือกันพัฒนาให้ความสะดวกในด้านต่างๆ จากที่เคยยุ่งยากซับซ้อน จะทำให้มีมาตรฐานเดียวกัน ผู้บริโภคก็ได้สินค้ามีคุณภาพ ราคายุติธรรม ส่วนด้านการบริการ การศึกษา เด็กๆสมัยเนี้ยก็สามารถเดินทางไปเรียนต่างประเทศได้สะดวกขึ้น ในด้านการบริการด้านการท่องเที่ยว ก็จะได้รับการอำนวยความสะดวกในเรื่องวีซ่าและพิธีการตรวจคนเข้าเมือง นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปไหนก็สะดวก แล้วเรื่องกฎแหล่งกำเนิดสินค้าที่ชัดเจน และง่ายต่อการระบุว่าสินค้าที่ประกอบจากหลายประเทศนั้น เป็นของประเทศต้นกำเนิดใด และมีฐานการผลิตเดียวกันทั้งอาเซียนแล้วนั่นเอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ชาวอาเซียนทุกคนพัฒนาขึ้น และพร้อมเข้าสู่ยุคของ AEC โดยพัฒนาจากข้างในตัวเราเองก่อน
แล้วการบรรจุหีบห่อเนี่ยบอกตรงๆว่าผมชอบ AEC มาก ที่ผมสามารถนำเข้าเครื่องบรรจุภัณฑ์จากต่างประเทศ จะสามารถซื้อได้ในราคาถูกลง ไม่มีกำแพงภาษี เครื่องจักรก็คุณภาพสูง
AEC สนับสนุนการพัฒนาไปทั้งระบบ การเปิดเสรีด้านระบบการคมนาคม ระบบสื่อสาร เช่น เสรีมีมือถืออยู่ที่ไทย แล้วไปสิงคโปร์ ก็สามารถใช้เบอร์เดิม โดยเป็นผู้ให้บริการรายเดิมได้เลย แล้วก็เรื่องสาธารณูปโภค และการศึกษาอีก รับรองเลยว่า ชาวอาเซียนได้รับประโยชน์กันทั่วหน้าแน่ นักธุรกิจรุ่นใหม่ก็ได้รับการผลักดันจาก AEC ด้วยนะ ใครที่เก่งอะไรแล้วยังขาดส่วนไหน AEC ก็มีโค้ชเข้าไปดูแลให้ เพื่อสร้างโอกาสทางการค้า มีแหล่งวัตถุดิบร่วมกันในประเทศกลุ่มอาเซียน
อย่างนี้ใครมีของอะไรอยู่ในมือ อยากผลิตให้ได้คุณภาพ ก็นำออกมาขายได้ในวงกว้างมากขึ้นสิครับ
ใช่แล้ว พอเรารู้ความต้องการของลูกค้า เราก็ตอบสนองได้เร็ว เพราะเวลาผลิตก็ใช้วัตถุดิบที่มีฐานการผลิตร่วมกัน
ถ้าผมอยากส่งออกวัตถุดิบที่ผมมี แล้วนำเข้าจากประเทศคู่ค้า ก็สามารถคิดจากราคาเดิม โดยไม่บวกภาษีใช่ไหมครับ
แล้วสินค้าก็มีคุณภาพด้วย ลูกค้าทุกคนก็ happy ความต้องการก็มากขึ้น คนขายก็ happy ทำให้การจ้างงานเพิ่มขึ้น อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่มีคำถาม คลิกเข้าไปที่
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช
หรือโทร
ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า ห้า
เจรจา ทูตแห่งการค้าเสรี ขอให้ศิลาเมืองปรากฏอักษรด้วย คุณต้องบอก password สามตัวสุดท้าย
A E C
เก่งมากเสรี เตรียมรับข้อมูลที่สำคัญและสถิติการค้าระหว่างประเทศนะเสรี
โอ้โห ฮะ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ
ขอเริ่มจากการนำเข้าเครื่องจักรก่อนเลยนะ Hello, may I speak with Mister Lim, please? Good afternoon, Mister Lim. How are you, sir? So do I. Well, I like to confirm about the order that I will arrange everything by this afternoon for you. five hundred thousand packages with the special cases. Thank you very much. I'll take a good care of them, sir. Okay. Bye bye. เรียบร้อยแล้ว AEC เนี่ยช่วยขยายโอกาสทางการค้าและเพิ่มความสะดวกในการทำธุรกิจจริงๆ